สวัสดีค่ะ นิตตี้ช่องจิตสัมผัสค่ะ ประสบการณ์จากนิตตี้จิตสัมผัสเนี่ยก็ เล่ามาเยอะละอาจจะเบื่อ ดังนั้นจะขอแชร์ประสบการณ์เป็นเรื่องราวของทางญาติธรรมค่ะ น้องที่เข้ามาติดตามในช่องของนิตตี้จิตสัมผัสได้เวลาไม่นาน แต่หลังจากที่น้องได้ปฏิบัติ ตามแนวทางที่หลวงปู่ท่านได้ชี้แนะท่านก็ทำของท่านไปเรื่อยๆ สุดท้ายเนี่ย สำเร็จ ตามเป้าหมายที่ท่านตั้งใจไว้ในบางสิ่งบางอย่างด้วยนำมาแชร์เพื่อเป็นประสบการณ์ให้กับพี่ๆน้องๆหรือว่าเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยได้เป็นกำลังใจ เพราะว่าท่านอนุญาตให้นำมาแชร์เป็นประสบการณ์ได้ค่ะ ญาติธรรมท่านนี้ค่ะน้องได้เข้ามาติดตามช่องนิตตี้จิตสัมผัสได้เป็นระยะเวลาไม่นานนะคะ ประมาณเดือนกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ แต่ในช่วงที่เข้ามาเนี่ยน้องก็จะมีปัญหาไม่ต่างจากตัวของพี่นิตตี้เองหรือว่าไม่แตกต่างจากพวกเราทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของปัญหาสุขภาพ ปัญหาทางด้านของการเงิน ปัญหาของ การที่ ไม่มีงานทำหลายๆอย่างที่ประเดประดังเข้ามาเนี่ยน้องก็เลยติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะขอปรึกษาเราก็จัดส่งบทสวดไปให้ค่ะ แล้วก็รูปลักษณ์ของหลวงปู่ดูแนะนำให้น้องสวด ตามที่ เราได้แชร์ลงไปในช่องน้องเข้าไปไล่ดูจาก คลิปค่ะ ค่อยๆนำเอามาประยุกต์ใช้เป็นของตัวเอง แล้วก็ปฏิบัติผ่านมาเรื่อยๆ จนทำให้น้องค่ะสำเร็จในสิ่งที่น้องหวังมานะคะ น้องเนี่ยคือแบบแย่มากค่ะ ชีวิตค่ะตกลงไปดวงมันดิ่งลงไปแล้วอะค่ะ ก็เลยได้แนะนำให้น้องสวดมนต์ขอนิมนต์หลวงปู่เนี่ยได้ปรับบางสิ่งบางอย่างให้กับน้อง ในช่วงระหว่างที่ยังไม่ได้ทำงานเนี่ยจะมีเวลา คราวนี้น้องก็จะสวดทุกครั้ง บางครั้งก็สวดตามเวลาของทางวัดด้วยนะคะ บางครั้งเนี่ยน้องก็จะไปสวด108 จบ 5 วันพอปฏิบัติได้ครั้งแรกเลยค่ะ ในช่วงแรก พอ หลวงปู่ท่านได้ปรับไปให้ก็ ชี้แนะถึงในเรื่องของการที่เราไป ติดการขอบนบานศาลกล่าวไว้ที่ใดหรือเปล่าแบบนี้ค่ะ ก็ให้น้องปฏิบัติตามน้องก็ได้ปฏิบัติตาม แล้วก็ได้ไปแก้ไขในส่วนของการที่ติดสินบนไว้ใช่ไหมคะ แล้วกลับมาแล้วก็มาปฏิบัติผ่านไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย ปรากฏว่าน้องโชคดีค่ะ น้องเขามีโชคนะคะ แล้วก็มีโชคเข้ามา แล้วก็ทำให้ทางด้านของการเงินค่อยๆปรับขึ้นมา แล้วทีนี้พอผ่านไปได้สักพักหนึ่งก็มาปรึกษาเรื่องใหม่เข้ามาอีก ก็ยังกังวลใจในเรื่องของการงาน เพราะว่ายังไม่มีงานทำก็แนะนำให้น้องสวดมนต์ค่ะ น้องก็ปรึกษาเข้ามาว่า เอ๊ะ เวลาสวดแล้วจิตเราไม่นิ่ง เรายังคิดนู่นนี่นั่นอยู่ เป็นปกติ ก็ให้น้องเนี่ยไม่ต้องไป คิดอะไรกับตรงนั้นก็ให้ตั้งใจปฏิบัติไปเรื่อยๆเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาส่งข้อความมาบอกว่า น้องมีงานทำแล้วได้งานใหม่เป็นงานที่ถนัดกับงานที่ตัวเองเคยทำมาด้วยค่ะเลยรู้สึก ยินดีแล้วก็ดีใจกับน้องมากๆเลยค่ะสิ่งที่ท่านปฏิบัติมาแล้วก็ตั้งใจทำเนี่ย เห็นผลแล้วทำให้เราเนี่ยเห็นผลกับน้องด้วยค่ะขอให้พวกเราเนี่ยอย่าท้อเท่านั้นเองค่ะเวลาในการปฏิบัติมาเนี่ยน้องก็จะเหมือนเล่าให้ฟังว่า บางครั้งก็จะฝันเห็นหลวงปู่มาหลวงปู่ลอยมายิ้มให้อะไรเงี้ยค่ะก็คือเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ให้รู้ว่าเนี่ยเดินทางมาถูกต้องแล้วให้ไปต่ออย่าหยุดแบบเนี้ยค่ะเคสที่สองค่ะท่านนี้ก็เหมือนกันทีนี้น้องเข้ามาน้องก็ไม่ได้ลังเลสงสัยอะไรพอเวลาที่เรา ตอบแล้วก็ชี้แนะอะไรไปเนี่ยน้องทำตามเลยค่ะแล้วก็เข้าไปไล่ดูตั้งแต่คลิปที่เราอัดลงไปแนวทางปฏิบัติทำแบบไหนน้อง ทำตามทุกอย่างเลยที่เราได้แชร์ลงไปตอนที่น้องปรึกษาเข้ามาเนี่ยก็จะมีหลายๆอย่างเกี่ยวกับที่อพาร์ตเมนต์หรือว่าที่คอนโดที่อาศัยอยู่เนี่ย ก็มีทางด้านของ วิญญาณทางอะไรแบบนี้ด้วยค่ะเราก็ได้นิมนต์หลวงปู่ได้ไปปรับภพภูมิส่งวิญญาณให้กับที่ตึกแห่งนั้นด้วยแล้วก็ผ่านมาน้องก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆแม่ของ น้องญาติธรรมท่านนี้ค่ะป่วยเป็นโรคไตระยะที่3แล้วก็ได้ปรึกษาเข้ามาคือน้องมีความเครียดก็ได้มีการร่วม ทำบุญทางด้านของบทสวดมนต์เข้ามาด้วยทีนี้ในวันนั้นเนี่ย แม่เข้าโรงพยาบาลค่ะคือทางช่องเนี่ยได้จัดส่งบทสวดมนต์ไปให้พร้อมกับรูปลักษณ์ของหลวงปู่ดูแล้วก็น้องก็ได้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญเข้ามาค่ะ เป็นบุญที่แบบว่าเป็นหนุนให้แม่เนี่ย พ้นจากเคราะห์กรรมตรงนั้นด้วยค่ะพอเราเองเนี่ยพอได้ทราบเรื่องราวของน้องแล้วก็ได้น้อมกระแสจิตแล้วก็น้อมบารมีบุญของหลวงปู่ดูแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยไปปรับภพภูมิให้ปรับภพภูมิที่อยู่อาศัยไปปรับภพภูมิ ต่างๆให้ค่ะแล้วก็ปรากฏว่าแม่เนี่ย ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ตอนนี้นะคะพอติดต่อกลับไปอีกทีนึงคือ คุณแม่เนี่ยสุขภาพร่างกายเนี่ยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือแล้วก็ ทำให้มีความศรัทธาขึ้นมากๆน้องเล่าให้ฟังว่าน้องเข้าไป ไล่ดู ทุกคลิปที่เราแชร์ประสบการณ์ลงไปแล้วก็นำไปปฏิบัติแบบไม่ลังเลไม่ต้องสงสัยอะไรเลยค่ะน้องทำไปเรื่อยๆตอนนี้รู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็ ดีใจกับน้องทั้งสองคนนี้มากๆเลยค่ะที่ได้ปฏิบัติตามแล้วก็ได้สำเร็จขึ้นมาเป็นขั้นๆจากที่เรากำลังมีปัญหาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆเป็น step step ต่อไปค่ะทีนี้ที่นำมาแชร์ให้ฟังเนี่ยก็อยากจะ แชร์เป็นแนวทางเป็นประสบการณ์ให้กับ ทุกท่านค่ะที่กำลังเริ่มต้นในการสวดอยู่ในตอนนี้เพราะว่าน้องทั้งสองคนนี้ค่ะปฏิบัติยังไม่นานนะคะประมาณเดือนหรือ2เดือนเท่านั้นเองที่เริ่มเข้ามาติดตามในช่องของนิตตี้จิตสัมผัสแล้วพอเราแนะนำไปเนี่ยท่านก็ทำได้ ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆค่ะก็เลยอยากมาแชร์ให้ฟังค่ะท่านพี่ๆน้องท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของการปฏิบัติหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของเรื่องราวชีวิตอยู่นะคะก็หวังว่าคลิปที่แชร์ลงไปในช่องเนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆด้วยค่ะในการเป็นแนวทางค่ะเป็นแนวทางให้ท่านนำไปปฏิบัติไปแก้ไขในแต่ละปัญหาของพวกเราค่ะให้ ค่อยๆแก้ไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดค่ะ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราสวดมนต์ไปโดยไม่ลังเลไม่สงสัยแล้วว่าจะได้หรือไม่ได้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาของพวกเราด้วยนะคะ ถ้าเรามีความเชื่อเป็นหนึ่งอยู่ในใจเราแล้วค่ะ มันจะค่อยๆ ดีขึ้นมาแล้วก็สำเร็จขึ้นมาค่ะวันนี้ก็เลยมาขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านค่ะที่เข้ามา ติดตามในช่องของนิตตี้จิตสัมผัสแล้วก็หากว่าท่านใดมีปัญหาอยากจะปรึกษาอะไรก็เข้ามาใน LINE แอดหรือว่าในเพจนิตตี้จิตสัมผัสได้เลยนะคะก็สามารถทักทายเข้ามาได้ค่ะถ้ามีปัญหาหรือว่าคำถามใดที่ตอบได้ก็จะตอบเลยแต่ถ้าคำถามไหนที่ตอบยังไม่ได้ก็ต้องขอเวลาในการศึกษาหาก่อนแล้วจะนำมาตอบให้ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ